เอาละครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่หน้าต่าง TikTok นะครับสำหรับโอ้เมื่อกี้เหมือนมีคนมีกล้ามลอยไปลอยมาด้วยวะเอาละครับก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านกันทุกท่านกันด้วยนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่หน้าต่างเออ TikTok ของผมอีกแล้วนะก็สำหรับวันนี้นะครับเราเนี่ยก็จะพาเออท่านผู้ชมเนี่ยไปดูนะครับว่าเออ Brookhaven เนี่ยตั้งแต่มันอัปเดตมาใหม่เนี่ยมันมีความลับเพิ่มมาหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะซึ่งความลับที่ผมจะหาส่วนใหญ่นะครับก็จะมาจากเออคลิปที่เออน้องๆนะครับทำการแท็กผมมาภายในเออกล่องข้อความนี่แหละงั้นเออไปดูคนแรกเลยดีกว่านะครับว่าเขาเนี่ยเออพาเราเนี่ยไปดูอะไรบ้างคลิปแรกของเราก็จะเป็นคลิปนี้ใช่ไหมในลองเปิดจอใหญ่มีเสียงไหมเนี่ย เฮ้ยเสียงเพลงแบบนี้มันน่าจะติดลิขสิทธิ์นะโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูเออคอมเมนต์กันก่อนเลยนะครับเผื่อเราเนี่ยจะเจอเจ้ากรรมนายเวรคนเก่าของเราริกโร <laughs> ไม่อยากเจออีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้องเออมาเลื่อนดูคอมเมนต์หน่อยนะว่าจะมีริกโรโผล่มาหรือเปล่านะงั้นเราเนี่ยมาดูคอมเมนต์ของคนนี้ดีกว่ากดดูการตอบกลับเพื่อซื้อแกงโอเคถ้าเกิดว่าผมกดตอบกลับไปอย่างนี้ผมจะต้องซื้อแกงเหรอ <laughs> เออเราจะต้องซื้อแกงเหรอไม่ไม่เอาดีกว่าไม่ได้หิวแกงนะโอเคคลิปแรกของเราเนี่ยก็จะมาจากคนที่มีชื่อว่าบี้เดอะสกาเนี่ยครับโอ้โหชื่อแปลกๆนะเราเนี่ย <laughs> อ๋อไม่ใช่ฝรั่งด้วยแฮะโอเคแคปชั่นของเขาเนี่ยก็จะเขียนว่าเออ Roblox how get out from Brookhaven วิธีออกจาก Brookhaven ใช่ไหม <laughs> ถ้าแปลไม่ผิดนะโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูวิดีโอพร้อมๆกันกันเลยดีกว่านะครับก็คือเขาเขียนมาว่าวิธีออกจาก Brookhaven แล้วก็กดดูไปเลยโอเคก่อนอื่นเนี่ยเขาก็วิ่งมาที่อืม ที่ไหนวะเนี่ย <laughs> อ๋ออุโมงค์อุโมงค์จำได้ละอุโมงค์ตรงนี้แล้วก็เสกบันไดขึ้นมา จึ๊บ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 อืมเสกบันไดขึ้นมาตรงไหนเนี่ย บันไดตรงเอออ๋อตรงเหลี่ยมนี้ใช่ไหม แล้วก็อ๋ออ๋ออ๋อแล้วออกไปได้เลยเหรอ เอาตายเหรอ <laughs> เอาตายอยู่ดีเหรอโอ้ออกไปได้แต่ว่าตายเหรอโอเคงั้นเราเนี่ยไปลองดูไหมอืมน่าสนใจนะเนี่ยเพราะว่าเราเนี่ยไม่เคยออกไปนอก map ด้วยดิมันมีอยู่ครั้งเนี่ยที่เราฟลุกจริงๆใช่ไหมตอนที่เราเนี่ยหัดขับเฮลิคอปเตอร์ใช่ไหมแล้วเฮลิคอปเตอร์มันพาออกไปนอก map อะโอเคงั้นเราเนี่ยไปเจอกันในเกมกันเลยนะครับ let's go เอาละตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็กลับเข้ามาที่ Brookhaven เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพร้อมกับรถถังเหรอเฮ้ย Brookhaven มีรถถังแล้วเหรอทุกคนเนี่ย <laughs> เฮ้ยไม่ได้เล่นสองอาทิตย์โอ้โอ้รถถังโอ้ my god หรือว่ามีอยู่แล้ววะเฮ้ยอันนี้อันนี้ไม่รู้จริงๆเนี่ยว่ามีรถถังเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยแล้วมันต้องเติมไหมอ่ะรถถังอ่ะอย่างนี้แบบซุปเปอร์คาร์คันโก้ของผมมันก็โอ้ไม่มีใครอยากขับแล้วดีเนี่ยเนี่ยซุปเปอร์คาร์อยู่ไหนเนี่ยมันก็ไม่เห็นเท่ละทุกวันเนี่ยอยากได้รถถังรถถังอยู่ไหนวะ <laughs> เอ้ยรถถังโอ้ ของฟรีเหรอรถถังโอ้งั้นไม่เฟี้ยว <laughs> เฮ้ยมันมีรถถังพรีเมียมด้วยนี่หว่าเห็นไหมอันเนี้ยโอ้โหนี่เลยเฮ้ยรถถังแบบนี้แหละโอ้ผมอยากให้ Brookhaven มีแบบนี้มานานแล้วเว้ย <laughs> เนี่ยยิงยิงไงวะ กดยิงไงวะอันนี้อ่ะ อ๋ออันนี้มันเปิดไฟหน้ารถยิงไงวะ <laughs> ยิงยังไงวะยิง อ๋อนี่เหรอ โอ้ ถ้าจะดีกว่านี้มันต้องยิงกันแล้วตายเลยเว้ย <laughs> ไม่ว่ารถถังธรรมดาแบบไม่ใช่ของสายเติมยิงใครไม่ตายอย่างเงี้ยแต่ว่าเป็นรถถังของสายเติมยิงคนตายอย่างเงี้ยโอ้ผมจะสนับสนุนเต็มที่เลยเว้ย pay to win เนี่ยว่าแต่ไอคลิปที่เราดูเนี่ยเข้าไปภูเขาลูกไหนวะมันมีอุโมงค์สองฝั่งวะเอออุโมงค์เหรออุโมงค์เหรอโอ้น่าจะเป็นอุโมงค์นี้ไหม อืมโอ้โอ้ไม่เอาละรถถังเนี่ย <laughs> โอ้ขับยากชนอะไรไม่รู้เอองั้นเราเนี่ยเสกซุปเปอร์คาร์คันโก้ออกมาดีกว่านะนี่น่าจะเป็นคันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่าอืมอุโมงค์เหรอโอ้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 อย่าบอกนะติดโอ้ชีวิตโอ้ <laughs> เฮ้ยถามจริงเถอะว่าเฮ้ยหลาย Robux แล้วเนี่ยเติมมาเนี่ยเฮ้ยรู้ปะเนี่ยจึ๊บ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 โอเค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  Brookhaven รถติดอะไรอะถามดิผู้พัฒนา <laughs> ผู้พัฒนารถผมติดอะไรก็ผม <laughs> ไม่เห็นมีอะไรน่าติดเลยมันติดอะไรวะโอ้อัปเดตใหม่มีเครื่องบินด้วยเหรอวะโอ้ไม่ก็เครื่องบินเลยเนี่ย เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เล่นสองสัปดาห์มันไปไกลขนาดนี้เลยวะ Brookhaven เนี่ยอืมเครื่องบินเหรอแล้วมันเข้าทางไหนวะโอ้ตรงนี้มีที่ตรวจอะไรไม่รู้โอ้กระเป๋าเดินทางนี่ไงไม่มีอาวุธนะ <laughs> ไม่มีอาวุธนะแล้วก็เดินมาตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้คือสนามบินใช่นะพร้อมออกตัว board plan เย่ทางหนีไฟชัด หุ้ย มีเสียงด้วยน่าตกใจอยู่นะเนี่ย <laughs> เออตอนนี้เราอยู่บนฟ้าเหรอแล้วก็มีอะไรเนี่ยที่ผมเดินผ่านมามันน่าจะเป็น โดดร่มโอ้ โอ้ โอ้ my god <laughs> โอ้โอ้ my god อุ้ยเฟียวเฟียวเฟียวแบบนี้อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจอละเจอถ้ำละใช่ไหมถ้ำที่เขาไปคือถ้ำโน้นเว้ย <laughs> แล้วก็มีรถถังใครไม่รู้ขับรถถังอยู่นนโอเคสิ่งที่เราจะมาตามหาวันนี้เนี่ยครับก็คือมันจะเป็นเออทางออกจาก Brookhaven นะไม่รู้ว่ามันจะเออทำได้จริงหรือเปล่านะเพราะว่าผมไม่ค่อยอยากจะเชื่อแอปเออไอ้ TikTok นี่เท่าไหร่วะโอ้มีแต่ fake news อ่ะใครจะไปเชื่อว่าถ้าเกิดว่าผู้พัฒนาเขาซ่อนเออลิกโลไว้แถวนี้ผมจะตกใจมากเลยนะแบบว่าเออเดินมาชิดไอ้ดำๆเนี่ย <laughs> ลิกโลโผล่มาเต็มจออย่างเงี้ยโอ้ตายแล้วผู้พัฒนาแล้วก็วางไปเลย วางวางตัวนี้ไหมเนี่ย ปุ๊บโอเค อย่าบอกนะออกไปได้เลยอ่ะฮึบ โอ้เฮ้ยออกได้จริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเป็นการทดลองที่เจ๋งนะเนี่ยมันทำได้ครั้งแรกไงปกติเราจะทดลองอะไรแล้วมันก็จะแบบเออ fail นะ <laughs> รอบนี้ทำไมมันได้จริงวะโอเคสำหรับวิธีแรกของคุณเออบี้เดอะสกานะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เออดีเลยนะเพราะว่ามันทำได้จริงไงโอเคงั้นเราเนี่ยไปดูคลิปถัดไปกันเลยนะครับ let's go ตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่เออคลิปวิดีโอต่อมากันเลยนะครับก็เออลงโดย Roblox ของจริงเลยใช่ไหมเนี่ยก็คือไม่น่าจะหลอกลวงจริงนะ Roblox <laughs> เออฉันหวังไว้สูงมากเลยนะนายเนี่ยเป็นถึงเออเจ้าของเกมเลยนะแล้วก็ผมจำไอ้คนนี้ได้เฮ้ยมันต้องเกี่ยวข้องอะไรกับลิกโลแน่นอน <laughs> ไอ้คนเนี่ยโอ้แล้วก็มีแต่คอมเมนต์ต่างชาติไม่มีคนไทยคอยมาบอกผมด้วยโอเคงั้นเราเนี่ยก็มาดูวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะเจออะไรนะกับชายคนนี้พร้อมกับ Roblox Official เขาจะทำอะไรกับผมหรือเปล่า <laughs> งั้นเรามาดูพร้อมกันกันดีกว่านะ
I found a new secret in Brookhaven.
โอเค เหมือนเดิมเป๊ะเหมือนเดิมเป๊ะเหมือนที่เคยเหมือนที่เคยดูมา
Go to the motel.
โอเค bro หวังว่านายหัวโล้นจะไม่ <laughs> จะไม่ทำให้เราทำเออเกิด อะไรขึ้นกับเรานะ
Type A F in the chat.
โอเคเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาพิมพ์ที่ เอ เอฟ เค ตรงหน้าโทรทัศน์ใช่ไหม อ๋อ โอเค โอเค
Now delete your house.
อ๋อทำลายบ้านด้วยเหรอ ทำไมเขาไม่สอนสร้างบ้านไปด้วยวะ
Where am I?
แวมไอฉันอยู่ที่ไหนเหรอใช่ไหมเฮ้ย โอ้โห ว่าแล้วเชียวหนุ่มคนนี้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเวลาผมเจอหน้าพ่อหนุ่มคนนี้พร้อมกับ Roblox Official ผมจะปัดทิ้ง <laughs> ไม่เจอลิกโลก็เจอ jump scare อะไรสักอย่างอะผมจำได้เว้ยไอคนเนี้ยเพราะว่าผมเนี่ยทำคลิปมาประมาณสามคลิปแล้วผมเจอคนนี้ตลอดเลยไงโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปของน้องคนไทยรับรองว่าไม่มีทางหลอกกันชัวร์เพราะว่าเออคนไทยเราไม่หลอกกันอยู่แล้วใช่ไหม <laughs> ยามศึกเรารบยามสงบเรารบกันเองโอเคคลิปของน้องคนนี้เนี่ยก็คือเป็นน้องเอออะไรเนี่ยอินทราทรัมนิกชาวีโอ้อ่านยากอยู่นะ <laughs> เขาบอกว่าสอนทำไอเทมลับใน map Brookhaven กดใจให้หน่อยนะก็คือผมกดไปให้แล้วนะโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูวิดีโอพร้อมกันกันเลยนะครับว่าคุณอินเนี่ยเขาจะสอนเราหาไอเทมลับแบบไหนกันนะ โอเคคุณอินเขาบอกว่าอะไรเนี่ยให้สร้างบ้านหลังนี้ใช่ไหม หลังไหนอ่ะ หลังอ๋อบ้านบ้านเออบ้านคาเฟ่โอเคหลังนี้ใช่ไหมเราต้องจำช่วยกันนะเว้ย <laughs> ให้ผมจำคนเดียวผมจำไม่ไหวนะเว้ยผมจะต้องท่องไปด้วยว่าเออเราจะต้องทำยังไงนะใต้เตียงกดอย่างนี้โอเค แล้วก็ไปที่โบสถ์ มาที่โบสถ์แล้ว โอเคดึงระฆังตรงนี้ อือฮึ ไปที่เสาโค้งๆเฮ้ยไอเสาโค้งๆไอสีขาวที่ผมชอบพูดว่าเสางงๆนะ มีคนเรียกเหมือนกันด้วย <laughs> มีคนเรียกว่าเสาโค้งๆเหมือนกันด้วย โอเคมาที่เสาโค้งทางบ้านหลังสีแดงโอเค มาทางนี้ใช่ไหมผมว่าจะไม่เจอลิกโลนะ ผมหลาบผมจำแล้วนะ โอเค โอเคเอ้ยอะไรนะผมมีจริงด้วยเหรออ๋อมันคืออะไรวะเนี่ย <laughs> เราจะต้องมาหาแท่งอะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันคือแท่งอะไรวะเอาละตอนนี้เนี่ยเราเนี่ยก็มาอยู่ในค่ำคืนในเมือง Brookhaven นะครับพร้อมกับม้าตัวหนึ่งม้าใครวะนั่น <laughs> ม้านินมังกรเลยม้านินมังกรโอเคตอนนี้ไม่มีใครอยู่เลยใช่ไหมตรงเนี้ยเออมีแค่บ้านหลังเออโล่งๆเลยนะรู้สึกว่าจะไม่มีใครเลยแถวนี้โอเคงั้นเราเนี่ยมาสร้างบ้านที่เออน้องเขาบอกมานะเออนี่เป็นบ้านหลังนี้เหรอหลังหลังไหนเอ่ยอืมคาเฟ่หลังนี้ใช่ไหม <laughs> ชัวร์หลังนี้แหละผมจำได้โอเคพอเราสร้างขึ้นมาอย่างนี้เราก็รอมันแป๊บหนึ่งนะโอ้คอมช้าเหลือเกินโอ้โอ้ my god <laughs> คอมช้าเหลือเกินโอเคเราก็ขึ้นมาอย่างนี้แล้วก็เตียงนอนในห้องหลังนี้โอเคผมจะต้องท่องไปด้วยเดี๋ยวผมจะลืมแล้วแล้วคลิกไงวะ แล้วคลิกไงอะปรับตัวเล็กเหรอโอเคงั้นเราปรับตัวเล็กแล้วกันเผื่อจะช่วยอะไรได้เยอะขึ้นโอเค เฮ้ย แล้วมันจะกดใต้เตียงยังไงวะ <laughs> เฮ้ย ใต้เตียงกดยังไงวะเออยังไงอะจุ๊บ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 เดี๋ยวขอกลับไปดูคลิปแป๊บนึงอ๋อผมโง่เอง <laughs> เฮ้ยเหมือนไม่เคยเล่น Roblox เลยโอ้โห ผมนึกไม่ออกได้ยังไงวิธีกดใต้เตียงนั่นก็คือซูมออกอย่างนี้แล้วก็อย่างเงี้ย <laughs> เหมือนไม่เคยเล่น Roblox เลยเนี่ยไปใช้มุมมองบุคคลที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะกดอะไรไม่ได้สิไม่ได้จับแค่สองอาทิตย์ลืมวิธีเล่นไปหมดแล้วพอเรากดปุ่มสีขาวนั้นแล้วก็ไปที่โบสถ์ใช่ไหมโอเคตอนนี้เรามาที่โบสถ์เป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดว่าเราจอดรถไว้อย่างนี้มันเป็นรถหรูด้วยดิถ้าเราไม่ล็อกรถอ่ะ <laughs> มีโอกาสโดนปล้นรถเปล่าวะกลัวได้เสกใหม่วะโอเคไม่น่าจะนานเท่าไหร่นะแล้วก็เดินเข้ามาอย่างนี้แล้วทำการกดเชือก ปั๊บให้มันยาวขึ้นอย่างนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาที่ตรงสีขาวๆตรงนี้ใช่ไหมคุณอินบอกมาโอเคมีจริงปะเนี่ยเฮ้ยมีจริงเหรอ ว้าวว้าวมันคืออะไรมันคืออะไรก่อน <laughs> เราทำให้เพื่ออะไร <laughs> เราตามหาสิ่งที่เรียกว่ากิ่งไม้สีขาวนี่เหรอมีให้นั่งด้วยโอ้ มันคือหลอด หลอดนี่เองหลอดดูดน้ำยักษ์ใช่เปล่าวะเอาละงั้นเราเนี่ยมาดูคลิปของคุณที่มีชื่อว่าคุณเออเซอร์เชอร์ใช่ไหม <laughs> คุณเชอร์แล้วกันอาจจะไม่ค่อยลงคลิปนะหมายความว่าเอออาจจะไม่ลงคลิปใช่ไหมก็เหมือนผมนะ <laughs> เฮ้ยเราเหมือนกันนะเนี่ยคุณเชอร์โอเคคลิปของเขาเนี่ยเขาบอกว่ามาสอนหาความลับใน Brookhaven นี่เป็นความลับใหม่ไหมเพราะว่าเกม Brookhaven เนี่ยมันเพิ่งจะอัปเดตไงคุณเชอร์เขาเลยแบบว่ามาสอนเออหาความลงความลับอะไรแบบเนี้ยโอเคงั้นเราเนี่ยมาดูความลับไปพร้อมๆกันเลยนะครับ let's go เฮ้ยเล่นคลิปเอ้ยแต่งตัวน่ารักนะทรงเนี่ย ไปที่ปาร์ตี้โอเคได้ครับผม อ๋อต้องให้เป็นเวลานี้ด้วยโอ้ดูไม่ทันด้วยนะเมื่อกี้ <laughs> ถือคอมได้ครับผมคุณเชอ ซูม โอเค รู้ตัวไหมเมื่อกี้ตอนที่มันมีตัวหนังสือมาซูมออกมาน่ะผมเตรียมหันหน้านี้ละ <laughs> ผมกลัวโดน jump scare อ่ะ อือฮึไปที่ห้อง math ห้องคณิตศาสตร์เหรอ ห้องที่เราเจอลิกโลครั้งแรกนี่หว่า หนึ่งบวกหนึ่งโอเคหนึ่งบวกหนึ่ง คนไทยเขาไม่หลอกกันหรอกใช่ไหมคุณเชอผมขอละอุตส่าห์ผมไม่ดู spoil ไว้เลยนะเนี่ยผมกดหัวใจไว้เฉยๆนะเนี่ยขอร้องคุณเชอต้องเป็นความลับที่เออน่าจะเป็นความลับที่ผมตามหาแน่นอน อย่าเลยอย่าเป็น jump scare นะลิกโลก็ยังดีแต่ว่าอย่าเป็นผีแล้วกัน <laughs> ลิกโลก็ได้เอาตอนเนี้ยผมเริ่มไม่เชื่อใจคุณแล้ว <laughs> คุณเชอความเชื่อใจผมมันหายไปแล้วมันเริ่มหายไปทีละหน่อยคุณเชอ <laughs> ผมคิดไปแล้วคุณเชอเพราะว่าผมเริ่มเห็นแล้วว่าแบบมันมีหนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งบวกสองเนี่ยผมคุ้นมาก เฮ้ย เอาเป็นว่าเราเจอกันครั้งสุดท้ายนะครับคุณเชอเอาแหละงั้นก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไว้เป็นคลิปเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ต้องขอจากลาไปพร้อมกับกระบองกังฟูวันนี้นะโอเคสำหรับวันนี้ไปละบ๊ายบาย